ທັກທາຍສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ FC ທີ່ກຳລັງຕິດຕາມຮັບຊົມຢູ່. ມື້ນີ້ໄປໃສ່ແຮ້ວທຸກຄົນ ໄປໃສ່ແຮ້ວແລ້ວກະໄປລັດແລງເລີຍ ແຕ່ວ່າອອກມາຄາວໜຶ່ງພໍດີຝົນຕົກນະ ກະເທີນແລ້ວກະເລີຍບໍ່ໄດ້ຫຼົບ ໄປຕໍ່ເລີຍ. ໂອ້ ຝົນກຳລັງມາແຮງນະ. ກະເທີນປຽກແລ້ວກໍໄປເລີຍທຸກຄົນ ມັນກະເທີນປຽກແລ້ວ ຝົນມັນແຮງ ມາເປັນບາດເປັນບາດ. ໂອ້ ຝົນຟ້ານີ້ກະມືດໝົດທີບ. ໄປຫາບ່ອນ ຫາລົງຖ້ຳກ່ອນ. ມາຊົນຢູ່ໃນແຄມເກົ່ານີ້ກ່ອນທຸກຄົນ. ຝົນກໍຄືແຮງຄືຄ່ອຍຢູ່. ຕົກໂລດບາດນີ້ນະ ເຂົ້າມາຮອດຖ້ຳແລ້ວ. ຝົນເຊົາແລ້ວທຸກຄົນ ບາດນີ້ໄປ ໄດ້ເວລາໄປເລາະຕໍ່ໄປອີກແລ້ວ. ພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາຊິຂຶ້ນໄປເທິງດ່ານໝີພຸ້ນແຫຼະ. <coughs> ເຮົາຈະມຸ່ງໜ້າໄປໃສ່ແຮ້ວກັນທຸກຄົນເລີຍ ເພາະວ່າແທບຊິບໍ່ມີມືຖ່າຍຄລິບເລີຍ ຖືອຸປະກອນນີ້ພະລຸງພະລັງໂພດເລີຍ ເຕັມມືເລີຍ ມີດອີກພຸ້ນນະ. ພຸ້ນແຫຼະ ໄປຮອດຈຸດໃສ່ແຮ້ວພຸ້ນນະ ດຽວຈະຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກ. ຕອນນີ້ລະຫວ່າງທາງບໍ່ເຈີຫຍັງແລ້ວ. ມາຮອດຈຸດທີ່ເຮົາຈະໃສ່ແຮ້ວແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອເຄ ດຽວເຮົາຈະໃສ່ແຖວນີ້ລະ. ແທກບ່ອນທີ່ເຮົາຈະວາງກັບດັກກ່ອນນະ.
ນີ້ ໄດ້ແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວເຮົາຈະເຮັດທາງສາຍແຮ້ວຂຶ້ນ. ຂຶ້ນມານີ້ ມາປ່ອງນີ້. ສາຍແຮ້ວ ດຽວເຮົາໄປມັດໃສ່ກົກໃຫຍ່ໂຕນີ້. ຮ້ອຍ. ໂອເຄ ຫ້າງຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ.
ມັນນີ້ແຫຼະ. ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນ. ນີ້ແນມແຕ່ບໍ່ເຫັນເລີຍນະ. ນີ້ ບ່ອນນີ້ແຫຼະ ຄັນມັນມາທາງມັນທ່ຽວຕົວນີ້ ຮຽບຮ້ອຍເລີຍນະ.
ໄປ ບັດນີ້ເຮົາຊິເລາະໄປລັດເບິ່ງໝູກັນຊິພໍ້ນະ ຫຼັງຝົນນີ້. ໃສ່ແຫ້ວແລ້ວທຸກຄົນ ໝູມັນມາພໍດີເລີຍ. ນີ້ແຫ້ວເຮົາຢູ່ໃນນີ້ນະ ໝູມັນມາຕື່ນກຶກໄປເລີຍໝູນະ. ປາດໂທ້ ຫຼາຍຢູ່ເດ້ນົກເປົ້າ. ໂອ້ ຫຼາຍຢູ່ທຸກຄົນເນຍ ມີກົກໝາກໄຮຢູ່ໃນນີ້. ປ້າ ນົກເປົ້າ 40-50 ມີກົກໝາກໄຮ. ໄປມື້ນີ້ກໍພໍ້ກົກໝາກໄຮສາມກົກ. ນົກເປົ້ານີ້ຂະໜາດເລີຍ ໂຄດຫຼາຍນົກເປົ້ານະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຍິງ. <coughs> ໝູກໍສ່ຳວ່າເຈີແລ້ວ ເຮົາໃສ່ແຫ້ວແລ້ວນະ ຊິແມ່ນມັນຢາກມາໃສ່ແຫ້ວຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າທາງມັນເດ້ ເຮົາໃສ່ນະ ໃສ່ແລ້ວກໍຍ່າງອອກມາໜ້ອຍໜຶ່ງກໍກຶກ ບລຸບບຸບບັບໄປເລີຍນະ. ກອກໆ ທຸກຄົນ ສອງໂຕນະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍເລາະມາຮອດດ່ານກອງແກ້ວທຸກຄົນ. ດ່ານໂຕນີ້ບໍ່ຮູ້ຄືກັນວ່າເປັນຫຍັງເຂົາເຈົ້າຈຶ່ງເອີ້ນດ່ານກອງແກ້ວນະ. ດຽວເຮົາຈະເຂົ້າໄປເບິ່ງກົກກະບົກຢູ່ໂສງໂຕນັ້ນກ່ອນ. ເຂົ້າໄປເບິ່ງກົກກະບົກໂຕນັ້ນແລ້ວກະ ຄັນບໍ່ເຫັນແລ້ວກະແມ່ນວ່າຊິເລາະເມືອແຄມພຸ້ນແຫຼະ. ເຂົ້າໄປເບິ່ງ ເພາະວ່າກົກນັ້ນໝູເຂົ້າມາກິນແລ້ວນະ.
เข้ามาฮอดกกกระบกแล้วทุกคนเลย บ่มีหยังเลยนะ หมากกระบกก็ยังบ่ร้อนคักปานใด ยังบ่ร้อนเลยแหละ นี่ก็ใกล้จะมืดแล้ว อยู่ในดง มืดแล้ว มีแต่สิเลาะเมือแคมป์พู้นแหละ ตอนนี้มาฮอดด่านสูงแล้วทุกคน โอ้ บรรยากาศดีขนาดเลย หลังฝนนะ ไปมื้อนี้ก็บ่ได้ถือไฟไปนำ บ่ได้ถือโคมไปนำ ก็เลยมาค่อนข้างแต่เว็นนะ ประมาณ 6 โมง นกฮ้องแซวๆ ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วทุกคน ตอนนี้เฮาก็อยู่ด่านสูงนี่แหละ ลงไปนี่หน่อยหนึ่งก็เป็นบ่อนพักของเฮา ถึงไหน
บ่มีหยังแล้ว อยู่บ่อน <laughs> เด้ นายพราน ไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่ง
อ่ะ นี่ก็มากับบ่าวไก่ เพิ่นก็มาฮอดก่อนพอดี จะได้ พ้อหยัง
คือเก่า
หมานอยู่บ่ คือเก่าแล้วก็แล้วแล้วเนาะ คือเก่าตอนไปฮะ
มาก็คือเก่า ไปคือเก่า
บ่เจอบ่พ้อเลยบ่
พ้ออยู่ หมูสองโต มันมาพี้
เออ ลงทางกลาง
มันเจอ มันเจอเฮาก่อน
เออ ยังบ่ทันเจอมันซ้ำ
บ่ไปนะแนวนี้ อันนี้ว่าในหั้นนะมันเคยเข้า
เออ
แต่ว่ามันยังบ่เข้ากินในกกนะ
เออ
มันกินอ้อมๆ มันกินนอกพุ้น
มันเลาะอ้อมๆ เนาะ ว่าแล้ว
ในวังหกๆ นะ อันนี้ไปจอบเบิ่งพัด
เบิ่งแต่
ยืนซึ่งเฮิงเติบ เขาข้าวเสียงดังแป๊ก แม่นบ่ว่าหมากกระบก สักพักหนึ่งพัดแป๊กอีก เอาเลย แม่นแล้ว เลยคอยถอดเกิบแล้วก็ย่องย่องเข้าไป เรียบร้อย มันยิงเลย
เออ
สัตว์เด้งๆ มาให้เบิ่งห้อยเสียมาพี่
เออ
เข้าไป
หมูยิงก่อนเนาะ
หมูยิง
เคยได้ยินเสียงตุ้ม
บ่
อ่ะยังทาแต่ผ้าแน่ทุกคนเลยบ่ไกลกันหากันมาฮอดนี่บ่
จะก็มีแนวอะไรเพิ่นดิ
เฮ้ยยิงบ่
ยิงหยัง
ยิงหยัง
ยิงหยังกินครับ
บ่ได้เสียงตี
จักกาแล้วได้ยินเสียงตุ้มบักแห้งเลย
เออ
บ่โซบ่ผู้หนึงก็ผู้หนึงแหล้วแต่ว่า
ไปละเสียง
ตามเบิ่งกัน
ยิ้มยิ้มหัวๆเนาะ น่าสงสัย
ยิ้มอีก
ยิ้มก็ไม่ได้
บ่น่าสงสัย
ถามมาครบก่อน
บ่เป็นไปบ่ได้แล้ว หมดแล้วเหมือนเมืองแล้ว
มันเมืองละ
เบิดสภาพแล้ว
มันสภาพ เสียงมันน่ะก็ดังเถอะได้ คือสีขาวในกล่องครับ อันนี้บีบจอบนะอันนี้ห่างแล้ว อันนี้เล่งอยู่ กะว่ามันน่ะบ่เห็นมันอยากมืด
ระยะได้แล้ว
โอ้ยระยะนั้นบ่เหลือ มันบังกก
ตามบ่กกหลอน
มันบังกกใหม่ซื่อๆนะ
กกหลอนยังไกลโพด
เฮ้ยไกลโพดกกดอน มันมีกกกระบกแต่ว่ามันอยู่ทางหลังกกกระบกนะ อันนี้กะว่ามันออกมานะอันนี้หำเลย
ฝากกกกระบอก มันนี่ฮะ
เออ กล่องก็ได้เยอะ หะบีบกะเลยเสียงมันดังเนอะแต่ว่า
ฝนตกแล้วเนาะมันออก นี่เป็นเวลามันออกหากิน
มันก็บ่ย่างออก
มัน นึงมามันได้กินเฮา
ว่ามันย่างออกมาอีกนั่นยัง
เฮาอยู่เฮิงบ่ได้ เป็นนั่งท่า
มันยังบ่อยากตายวะ
บ่โดออกมาหน่อยหนึ่งก็แม่นทำเนาะ
เก็บแจวก่อน ยังเฮ็ดกินแรงบ่บัดนี้ฮะ
กินข้าวก่อน
กินข้าวอีกเนาะ กินข้าวแล้วก็ เฮ็ดหยัง
ไปหามบ่
ไปการบ่
เออจะว่าไปหาม ไปบ่ไปหามดิ
หามยังพื้นนะ
หามพื้น ไปบ่
เอามาอูดตัวนี้ไว้บ่
ไปบ่อันนี้ชวนไปหามนี่ไปบ่
บ่
ไปเนาะ
มันบ่ไป ปานเน็ตก็มาละ เดี๋ยวได้หมานเจอหยังอยู่บ่
บ่เห็นห้อย
บ่เห็นนอนห้อย
มีแตะเลาะ
ส่วนเฮานะ มันอยากมาถึกแห้วแล้วหมูนะใช่แล้วแล้วมันอยากมาถึกโลด
โคตรหัวหมูเลย
แต่ยังบ่แลอยากมาละ
ใช่แล้วยางออกมาหน่อยหนึงกึกไปเลย
จนจะบอกเฮ้ยมันจะพาวมาป่ะ
ยังบ่ทันบอกจะไปจะพามามันมาแล้ว จิรอก็ฮ้องแล้วได้ตีตีดอยู่พุ้นนะ โอ้ สนั่นละ
ขึ้นมา ขึ้นก็บ่ไป
มาทุกคนมา กินข้าวนำกันบัดนี้ นี่แหละ อาหารก็คือเก่านะ หมูตัวเก่านั่นแหละ
กินแต่หมู
<laughs> รอบนี้กินแต่หมู
มันหมู คาบเช้าคาบแลงคาบเที่ยง
มา ใครอยากกินหมูมาเด้อ มาเด้อ ด่านสูง พ้อกันกับชุมเฮา
มาโลดบ่
มาโลด
กันสิเห็น
มาเลย เอา ทุกคนเดี๋ยวกินข้าวกัน แซ่บ อ่ะ ทุกคน ตอนนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนนะทุกคน บัดนี้ จะได้กะคลิปนี้สิได้มอดไว้ส่ำนี้แหละทุกคน บ่หมานมื้อนี้ ไปหากะบ่พ้อ ได้ยินแต่เสียงมันยังบ่พ้อหมูนะ ใส่แห้วปะไว้ทุกคนเลย แห้วหลังเดียวอันนั้นแหละ เดี๋ยวถ้าลุ้นอีกประมาณจักมื้อสองมื้อ มื้อเฮาสิลงจั่งไปยามนะแห้วนะ แต่ว่ามื้ออื่นนี่เดี๋ยวเฮาจะไปลัดเบิ่งทางใหม่อีก ทีมงานก็ลัดหาก็บ่เห็น พาแนนก็บ่เห็น แม้แต่ฮอยนะ ฮอยหลังฝนใหม่ๆนี่บ่เห็นเลย ก็มีแต่มื้ออื่นไปลัดใหม่อีกทุกคนเลย จั่งใดคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สิมอดไว้ส่ำนี้แหละ ขอขอบใจทุกๆคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชมให้กำลังใจบ่าวบอลมาตลอดนะ สำหรับมื้อนี้ก็มอดไว้ส่ำนี้แหละ บ๊ายบายทุกคน